Actually, I cooked the lunch.
<laughs>
บีคะทำอะไรกินคะ What evening food ทำอะไรคะ
Lamb chop. I'll tell him the whole story. My wife said if something's nice, put it in her mouth.
โอ เค
So I stuck the chop in her mouth and she started eating lamb. <laughs>
Sorry Thailand <laughs> ก็อาหารเย็นนะคะ วันนี้ก็เป็นเนื้อแกะเหมือนเดิมก็ชอบมากนะคะ เนื้อแกะแล้วก็มี
อืมอร่อยมากๆนะ
นึ่งข้าวเหนียวนะคะนึ่งข้าวเหนียวอาหารเย็นค่ะแอฟริกาใต้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวใกล้สุกแล้วค่ะ อาหารเย็นเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม อาหารเย็นวันนี้ก็เนื้อแกะย่างนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ตั้งโต๊ะวันแรกนะคะ วันแรกวันแรกก็มีแขกรับเชิญมาทานข้าวก็เป็นเพื่อนนะคะ มาคุยงาน อ่า เป็นผู้บ่าวมาจอบผู้สาวนะคะ ผู้บ่าวใครก็ไม่รู้ First on the table <coughs> Enjoy ค่ะ
Bon, bon appetit, ja.
Bon appetit.
<laughs> Hoe is het, Tiet, Maria? Bon.
Kom, bring jou bord, Tiet.
Ja, kom, Tiet.
Ja, stalagmiet.
Oeh. Oh, oh.
Ja, ek
อาหารเที่ยงแอฟริกานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆทำอะไรกินทำอะไรคะปูเป้
ข้าวปุ้นค่ะ
ข้าวปุ้น
ปุ้นน้ำกะปิ
กะปิ
มีข้าวโตน
ข้าวโตน โอ้ยแปลว่าอะไรไม่ทราบนะคะ ก็ขนมจีนน้ำนัวนะคะ เรนูนครนะคะ น้ำกะปินะคะ อาหารเที่ยงแอฟริกาใต้ บ้านนวดสปาของเรา มาดูค่ะมาดูป้าผู้สาวเจ้ากินซ้ำใหญ่แท้ ป้า
กลัวไม่อิ่มค่ะ
โท เอ่อหนุ่มๆบอกเลี้ยงไม่ไหวทำไงคะ ขายนาวะลูก <laughs> โอเคป้าอ่ะน้ำปลาแดกค่ะ เอาน้ำนัวเรนูนะคะ ล้นหม้อนะคะ จนลงลงถึงก้นหม้อท่านผู้ชม โอ้ยสุดยอดค่ะ หมดหรือยังคะที่จะให้ดูนะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วก็ผักเต็มสวนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาทานข้าวกันค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบายสาวๆบาย กลืนน้ำลายเอือกเอือกพร้อม โอ้ยแซ่บท่านผู้ชมกลืนน้ำลาย น้ำลายย้อยลงลงถ้วยเลยค่ะ เอือกเอือกอันนี้ก็พริกป่นช้างกระทืบโลงนะคะท่านผู้ชม ก็คือขยันจัดนะคะ ดูดูพริกป่น <laughs> อ่าอร่อยเหมือนเดิมท่านผู้ชม น้องๆบอกว่าอยู่ที่การปรุงนะคะ หิวแล้วท่านผู้ชมทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันค่ะแอฟริกาใต้บ้านนวดนะคะ แซ่บโอ้ยเอาซูมหน่อยคุณนะอืมยกนิ้วนะคะ
สุดยอด
สุดยอด สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม อุ้ยเพิ่งตื่นนอนท่านผู้ชมก็มาตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้นะคะ หม้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก็เป็นฟองๆเพิ่งอุ่นนะคะ ก็ตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ ผงน้ำก๋วยเตี๋ยวปรุงสำเร็จนะคะท่านผู้ชม ทำไว้ให้พนักงานทานนะคะ น้องๆตื่นมาก็จะได้ทานนะคะ แล้วก็คั่วพริกนะคะ จะตำป่นนะคะ คั่วพริก สายๆน้องๆพนักงานตื่นขึ้นมาก็จะได้ทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจัดเตรียมผักกันนะคะ แต่เอง
ถามภาพนี้นี่ถ้วยถ้วยประจำใจค่ะถ้วยประจำใจ
ถ้วยประจำใจโอ้วันเมื่อวานนี้ขนมจีนนะคะ คนนี้นะคะ วันนี้โอ้โห ใหญ่ๆนะคะ เน้นๆอุ้ยสีสวยมากเลยค่ะ
ตื่น
เส้นน่ากินมากเลย แอบถ่ายแอบถ่ายน้องๆเพิ่งตื่นนอนนะคะทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้
ถ้วยประจำใจ
ก๋วยเตี๋ยวยามเช้านะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะ ทุกท่าน ก็ตั้งโต๊ะตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมทานอย่างเดียวนะคะ เครื่องปรุงเครื่องครัวนะคะ อันนี้ก็หอมผักชีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมชีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงพริกป่นนะคะ มะนาวนะคะ ก็ จัดเตรียมได้เลยนะคะ ทานข้าวอิ่มแล้วแอฟริกาใต้แล้วก็พร้อมลงงานนะคะ สาวสปาน่ารักน่ารักค่ะแอฟริกาใต้ เน้นค่ะ ผักนะคะ หอมชีค่ะ โอ้ยกระดูกนี่เห็นไหมคะหนู
เห็นค่ะไม่เหลือค่ะ
อ๋อไม่เหลือนะคะ โอ้โห ฟุดเดิลเหรอคะ ไม่ใช่เนาะปูเป้เนาะ
ปูเป้ปูเป้
<laughs> ปูเป้ค่ะปูเป้คนเดิมนะคะทุกท่าน
พันปักบุญ
<laughs> นี่พันอะไรก็ไม่รู้นะคะผมฟูฟูนี่ไม่รู้พันอะไร <laughs> ได้ทุกพันใช่ไหม
พันแบบ พัน
โอ้โห แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บปรุงค่ะปรุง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 
มะพริก
อืมพริกค่ะ เน้นๆสองโอ้โห เนาะแซ่บใส่ได้อีล่าอ๋อไส้ยังดีค่ะวะ
ใส่ยังดีค่ะ
ไส้ยังดีไม่เป็นไรนะคะ
คือตายังกองจองอยู่เลยแต่ละคนนะ
อืม
พากัน ถอยจ้า
สู้ตายค่ะถึงแม้ร้อนท้องก็สู้ตายค่ะ
น้ำส้ม อืมของอร่อยเนาะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะท่านผู้ชมเนื้อตุ๋นนะคะ อืม
กระเทียมอันเจียวค่ะ ใส่เยอะๆจะได้หอม
อืม
สุดยอด
ตากล้องน้ำลายไหลค่ะ
อืม
เช้านี้ที่แอฟริกา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น โอเคค่ะทุกท่านเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ อัปเดตชีวิตต่างแดนนะคะ <laughs> อัปเดตการกินกันอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ